เบิ่งเด้อ บาดสิมาพาเก็บผักเด้อบาดนี้ เขาเอิ้นผักอิหยังก็ได้ ไปลวกกินกับป่น โฟมาพี่ เอายอดมัน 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 นี่ หนึ่งยอดแล้ว โฟมาเด้อ สองยอด โฟมาพี่